สวัสดีจ้าพี่น้องยินดีต้อนรับสู่ช่องยายไทยไทยพี่น้อง วันนี้ก็ เรียกอะไรอ่ะวันวันเป็นเป็นวันเสาร์ ที่ทุกคนจะต้องเตรียมตัวที่จะออกไปซื้อกับข้าวนะพี่น้องนะเพราะว่าพรุ่งนี้เขาจะเป็นวันแม่แห่งชาติของประเทศเยอรมนีพี่น้อง แต่ปีนี้ก็อย่างว่าแหละไม่ได้จัดงานไม่ได้ทำอะไร เพราะอยู่ในช่วงโควิดเนาะ ยายไทยไทยก็ขอให้ ไม่ว่าที่ไหนนะคะที่ทั่วโลก แม่ทั่วโลกเนาะ แม่ทั่วโลก ทั้งแม่ภายในบ้านและแม่นอกบ้านหรือแม่ต่างประเทศหรือแม่แม่ทุกท่านให้มีความสุขนะพี่น้องพรุ่งนี้วันอาทิตย์จะเป็นวันแม่แห่งชาติที่ ประเทศเยอรมันเขาก็จะมี ความสุขเล็กๆน้อยๆให้แม่เนาะแต่ช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิดก็คงจะ ออนไลน์หรืออะไรประมาณนี้นะยายไทยก็ขอให้คุณแม่ทุกท่านมีความสุขในวันแม่แห่งชาติประเทศเยอรมันนะคะพี่น้องหรือไม่ว่าที่ไหนก็ขอให้มีความสุขกันทุกคนนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพ ในวันแม่แห่งชาติเด้อพี่น้องเด้อ จากใจยายไทยไทย ส่วนยายเองก็ลูกเนาะก็อยู่ประเทศไทย เดี๋ยวเขาก็ โทรมาหา เพื่อให้กำลังใจ อะไรประมาณนี้แล้วก็ยายก็ขอให้ แม่ทุกคนมีความสุขนะพี่น้อง แต่ปกติทุกปีเขาก็จะจัดนะเนาะจัดงานปาร์ตี้วันแม่แล้วก็มีวันพ่ออะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนกันทั่วโลกนั่นแหละเพียงแต่ว่า จะผิดกับวันผิดเดือนกันก็คือตรงที่ว่าต่างกันที่วันที่กับเดือนอะไรประมาณนี้ ไม่งั้นก็ข้างข้างทางเนี่ยพี่น้องก็จะขี่จักรยานกัน ซื้อดอกไม้ไปให้แม่อะไรประมาณนี้พี่น้องแต่ภาพเหล่านี้ก็คงจะไม่ได้เห็นเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิด ก็คงต้องรอวันไหนวันหนึ่งที่โควิดมันหาย แล้วเราก็จะได้เห็นภาพนั้นกลับมาอีกอะไรประมาณนี้พี่น้อง ยายก็ขอฝากให้วันแม่แห่งชาติเยอรมัน ขอให้พี่น้องมีความสุขขอให้คุณแม่ทั้งหลายมือใหม่มือเก่ามีความสุขกันตลอดนะจ๊ะ ด้วยรักและห่วงใยจากยายไทยไทยพี่น้อง ดูแลรักษาสุขภาพและเราจะสู้โควิดไปด้วยกันพี่น้องให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะสู้ๆเด้อสู้ๆนะคะมีความสุขทุกคนในวันแม่แห่งชาติ จากยายไทยไทย แม่คือผู้ให้นะพี่น้องนะ แม่คือผู้ให้ทุกเวลาสวัสดีนะคะสัตตะไคร่ใบมะกิ่งให้ยายด้วยเด้อ ขอบพระคุณค่ะสวัสดีนะคะพี่น้องสวัสดีค่ะ สั่นกระดิ่งนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปจากยายไทยไทย สวัสดีค่ะมีความสุขทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ